คุณอายะนะคะ บอกว่าตอนนั่งสมาธิร่วมกันรู้สึกใจสงบเบาสบายได้ง่ายกว่าตอนนั่งคนเดียวค่ะ แต่ครั้งก่อนมีความคิดผุดขึ้นมาเองเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้กำลังคิด คล้ายๆกับกำลังฝัน แต่ก็ยังรู้สึกตัวอยู่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นขอคำแนะนำด้วยค่ะ
มีความคิดผุดขึ้นเองเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้กำลังคิดคือไม่ได้ตั้งใจคิด นะอันเนี้ยก็มองไปเลย อย่างที่ผมบอกบ่อยๆเนี่ยนะว่าเหมือนกับ หุ่นยนต์สักตัวหนึ่งนะที่มันเริ่มรู้ตัว ว่าตัวเองนะในหัวของมันเนี่ย มันมีไฟฟ้า ที่มันไหลเวียนอยู่นะเป็นเป็นไฟฟ้าที่ปรากฏขึ้นมาเป็นระลอกระลอก ไหลผ่านชิปนะหล่อเลี้ยงโปรแกรมว่ามันมีตัวตนอยู่นะแต่ถ้าเรามองนะว่ามันเป็นแค่กระแสไฟฟ้าในสมองที่ผ่านมาแล้วผ่านไป เออไม่ได้ตั้งใจคิดอะไรเนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะค่อยๆหลุดจากความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนนะครับ คือ ผมสรุปให้ฟังง่ายๆนะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันคิดคิดอยู่โดยคุณไม่ได้ตั้งใจคิดเนี่ยอย่างเนี้ยเป็นเรื่องของสมองที่มัน มี คลื่นไฟฟ้านะมีไอการสื่อสาร ระหว่าง ไอ เซลล์ประสาทเนี่ยกับเซลล์ประสาทด้วยกันเนี่ยนะ อ่ามันมันเป็นแค่มันเป็นแค่การ หยุดไม่ได้ของกระแสไฟฟ้าในสมองแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณตั้งใจคิดตั้งใจนึกอันนั้นเป็นเรื่องของจิตละเป็นเรื่องของใจ ที่มันมี ความต้องการ มีตัณหาที่จะอยากได้โน่นอยากได้นี่หรือว่าคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ อ่ะถ้าความคิดเกิดขึ้นเองเป็นเรื่องของสมองถ้าตั้งใจคิดอย่างเงี้ยเป็นเรื่องของจิตนะ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เราแค่ รู้ว่า จะเป็นการทำงานไปเองของสมองก็ตามหรือว่าเป็นสังขารขันธ์ตั้งใจคิด เรื่องดีเรื่องร้ายก็ตาม มันมีความเหมือนกันอยู่อย่างคือ ถูกปรุงแต่ง นะให้เกิดขึ้นกับจิตชั่วคราว แล้วเดี๋ยวมันก็หายไป เนี่ยสิ่งที่เหมือนกันเนี่ยคือสิ่งนี้นะ